ให้กล่าวตามข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้านางวนิดาครุฑปักศรีขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยว กับยาเสพติด ทั้งการเสพ การค้า และการผลิต ข้อสาม ข้าพเจ้า จะร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด จะทำความดี ทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะทำความดี จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา สนับสนุนและร่วมมือ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน